Shake that.
อือสวยจังเลยเราคนนะสวัสดีครับและนี่ก็อยู่กับรายการ SOCIETYGAMER อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Subway ที่ทุกคนคนฮิตกันนะครับ แต่นี้จะเป็นเวอร์ชันแบบ พี ซี ครับ ใครอยากได้ลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะส่งไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับ การเล่นก็ไม่ยากครับ ถ้าคุณจะเลื่อนคุณคลิกเมาส์ ต้องคลิกนะครับ ไม่ได้เลื่อนเมาส์ คลิกเมาส์แล้วก็เลื่อน คลิกขึ้นกระโดดเนี่ย มันไม่ยากเลยครับ คลิกเลื่อนปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เก็บแม่เหล็ก ดูดเงินครับ นี่คลิกลง นี่ เห็นไหมครับ มันไม่ยากเลยอะ ถ้าเล่นเนี่ย ปึ๊บเนี่ย เหมือนกับที่ในมือถือเลยครับ แต่อันนี้แค่เปลี่ยนเป็น พี ซี แล้วก็ต้องใช้เมาส์ แต่อันนี้มันจะยากกว่ามือถือครับ ยากกว่าหลายเท่าด้วย ครับ กระโดด เหมือนกันเปี้ยเลยครับกับ Android อันนี้เป็นแบบ พี ซี อะ โดดครับ เก็บเหรียญนี่ คูณสองแล้ว หนาวตัน <laughs> เรียบร้อยเลย มาเล่นกันใหม่ครับ มันจะเล่นตาเดียวก็ดูน่าเกลียดไปครับ เพราะว่ามันจะเป็นเวลาสั้นๆนะ เรามาเล่นสักหลายตามันจะน่าดีครับ ไอ้แก่นี่ก็วิ่งได้เหรอ ไม่ ไม่รู้จักเหนื่อยเลย สมัยนี้มันฟิตนะ อยากลดความอ้วน อ้าว ไม่ได้เก็บอีก กระโดดแฟบปับ อ่ะ ไม่ยังตามได้ คิดดู ปุ๊บ ปุ๊บ ก็ เอ้ย เอ้ย โอ้โห หัวไฟอย่างเร็ว นี่ ทีเด็ดมาแล้ว นี่ ปูด เนี่ย เก็บ อือหือ หลบได้ เอ้ย เอ้ย เกือบ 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 เอ้ย เอ้ย อือหือ ครับ มันจะเริ่มเร็วขึ้นนะครับ เอ้า เอ้า อือหือ นะครับ อือหือ กระโดด เอ้า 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 เอ๊ะ เอ๊ะ จึ๊บ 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 มา เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ เอ้า โอ้โห เรียบร้อยเลยค่ะ เอาครับ เราเล่นกันซับเซิร์ฟให้ดูสองตาว่า Subway แบบ พี ซี นี้มันเล่นง่ายขนาดไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อกันชมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ